คลิปนี้จะพามาชมที่ดินหลังเขตเทศบาลตำบลสระพระอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นแปลงที่ดินที่เป็นที่ไร่ดินดีมากๆเลยค่ะ และก็ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สองร้อย เมตรเลยนะคะ มีไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ แปลงที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลพระทองคำเข้ามายังแปลงที่ดินของเราประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ และอยู่ หลังเทศบาลตำบลสระพระอำเภอพระทองคำนะคะ ห่างมาประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะคะ เข้ามายังแปลงที่ดินของเรานะคะ อยู่ห่างตัวเมืองมา สามสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ เอกสารสิทธิ์แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะที่ สองร้อย ตารางวา เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงนะคะ อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอเต็มๆของทางเราได้ที่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ